ตรงนี้มีบริการนำเที่ยว
ถ้าเป็นตลาดเนี่ย
ชุมชนบ้านพระเจดีย์สามองค์ด้วยครับ
ก็พวกแป้งพม่าผ้าพม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพชรพลอย แต่ซื้อเครื่องประดับซื้อฝั่งไทยเยอะกว่า
มีที่เที่ยวฝั่งพม่า
ถ้าจะซื้อเครื่องประดับฝั่งไทยเยอะกว่าฝั่งเนี้ยค่ะ
จะมีวัด เสาร้อยต้น
เจอแล้วใช่ไหมคะ
วัดเจดีย์ทอง ตลาดพม่า แล้วก็ ดิวตี้ฟรี
ถ้าเฟอร์นิเจอร์ก็ตลาดนี้แล้วก็ตลาดบนค่ะเฟอร์นิเจอร์ไม้
เวลาในการเที่ยวประมาณสองชั่วโมง แล้วก็ถ้าเป็นต่อหัวต่อคนก็คนละ สองร้อยแต่ถ้าเหมาก็คือ
สองร้อย บัตรประชาชนมาอย่างเดียว
ถ้าเหมาก็คือรถตู้นี้ก็คือ
พันสอง
พันสอง แต่ถ้าเป็นมิวเซเว่น ก็พันหนึ่งใช่ไหมครับ
นั่นนั่นนั่นเป็นรายการที่ไม่ถึงห้าคนนะให้เหมา
อ่าถ้าไม่ถึงห้าคนก็เหมา
แต่ถ้าเลยห้าคนเราไม่ต้องเหมาแล้วที่เป็นรายหัวเพราะว่าเราลงฝั่งพม่าพม่านับเป็นรายหัว
อ๋อ อ๋อ แล้วหลักฐานต้องมีอะไรเตรียมอะไรมาบ้างครับ
บัตรประชาชนมันอย่างเดียวค่ะเดี๋ยวเราทำเรื่องให้หมดไม่ต้องทำอะไรแล้ว
อ๋อ ใช้เวลาไม่นานใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแป๊บเดียวเนี่ย
ก็เข้าได้เลย อ๋อ โอเค ขอนำบัตรไว้ ขอบคุณมากครับผม